ไอ้เรื่องที่มื้อนั้นแพ้แมนซิตี้นี่ก็ผมก็บ่ได้โทษไผดอกครับโทษมีอยู่ผู้เดียวล่ะผมปวดหัวหลายโอ้ยบักห่านี่มันตอนแรกมันเล่น แผนอิหยังดอกมันว่าสิให้ผมไปจับประตูผม เป็นคอยว่าเป็นบ้าติโอ้ยผมจับประตูเป็นนี่ผมก็เถียงกันอยู่บักโดนผมปวดหัวนำมันหลายโอ้ยบักห่านี่ งึดหลาย รูนี่ไปจับประตูว่าติ แต่ว่าบักรูนี่ก็ บอกยากอีหลีบักห่านี่ มื้อนั้นไปเที่ยวผมพามันไปเที่ยวงานกาชาดอยู่ บุรีรัมย์นี่ล่ะไปเบิ่งไหมไทย ไปพ้อหมู่จั่งใดหมู่เอาเหล้าขาวให้กินเมาไปเต้นหน้าฮ้านบัดนี้ผม ว่าบักเฮ้ยบักอย่าไป กองจองแกงแจงแล้วซุมนั่นมันสิตีเอาเด้ผมว่าจั่งซี้ มื้อมันสิเตะบอลบ่ได้ มันก็บ่เชื่อว่าโอ้ยจักหน่อยหัวหน้า ผมก็บอกบ่ฟังมัน ตำรวจก็ยองคอมันขึ้นรถเลย สำหรับผมก็ ที่ว่าให้บักรูนี่เนี่ยไปเป็นผู้รักษาประตูเนี่ยคือว่ามันเมาค้าง กับบัก ไปแทนบัก เดกีอานี่แบบมันว่างัวมันสิออกลูกอยู่บ้านมันไปเฝ้า น้องงัวมันว่าหมาสิมาสแต็กเบิดย้านบ่ได้กิน ผมก็ว่าโอ้ยขอซะหัวหน้าโอ้ย ลูกน้องข้อยไปเตะบอลนะมื้ออื่นประกันจักร้อยก็สิยอมประกันดอกนะ ตำรวจว่าโอ้ยมื้ออื่นเช้าพู้นล่ะครับมื้ออื่นเช้า ผมก็คิดหนักเบิดคำสิเว้ากับมันบักห่านี่มันดื้ออีหลี ผมก็เลยว่าให้โรนี่โตไปจับประตูแทนซะ มันก็ว่า โอ้ยมันแม่นบ่ล่ะหัวหน้ามันว่า มันก็สูนคือกันเด้ผม